สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะช่างหน่องนะคะก็มีโอกาสนะคะ เข้ามาซ่อมรถให้กับลูกค้านะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่างหน่องเพิ่งมาถึงนะคะ ก็ขออนุญาตเอ่อเทสรถ ของลูกค้าก่อนนะคะ ที่จะดำเนินการซ่อมต่อไปนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะติดต่อซ่อมรถแบคโฮนะคะ ก็โทรศัพท์กันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ สามารถส่ง location สถานที่หน้างานนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ กันเข้ามาได้นะคะ หรือว่า หากเพื่อนๆอยู่แถวนครราชสีมาโคราชนะคะ ก็สามารถที่จะเอารถเข้ามาซ่อมที่บ้านช่างหน่องได้นะคะ ก็จะไม่มีค่าเดินทางออกไปนะคะ ก็จะประหยัด รายได้ให้กับ ลูกค้าที่อยู่แถวจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะ ช่างหน่องก็จะเทสรถเพื่อลองรถแล้วก็ซ่อมแซมต่อไปก่อนนะคะ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ